ทดสอบทดสอบการถ่ายวิดีโอทดสอบ เอ่อ วันนี้ได้มือถือมาใหม่นะครับ เครื่องเก่า <laughs> เครื่องเก่า เครื่องเก่าคือ พังครับพัง เครื่องเก่าพังครับ ก็เลยต้องมาเป็นเครื่องใหม่นี่แหละฮะ เครื่องเก่าก็ หน้าจอแตก แล้วก็ จิ้มอะไรก็ไม่ได้ สัมผัสอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าแตกพังไปแล้ว <laughs> เอ้ย เครื่องใหม่เป็น Realme C ซี สามสิบ นะครับ สเปคตามนี้เลย นี่นะฮะ สเปคก็ Realme C สามสิบ สาม กิกะไบต์นะฮะ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลก็ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซื้อวันนี้ วันที่ หก กันยายนใช่ไหม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามพัน สองร้อย เก้าสิบเก้า บาท นี่ ก็คือพอดีงบมีจำกัดก็ได้ แค่นี้นะฮะ <laughs> เออ เอาละครับผม หวังว่ามันน่าจะช่วย ให้เราทำงานได้บ้าง แก้ขัดบ้าง เพราะว่าจริงๆก็อยากจะได้สเปคสูงกว่านี้ แต่ว่าเนื่องด้วยที่ มันมาแตกแบบกระทันหัน แล้วก็ งบเราจำกัด ถ้ามัน แตก ตอนก่อนเงินออกหรือว่าตอนที่เงินออกมาแล้วเนี่ยมันก็โอเค นี่มันดันมาแตกตอนที่เราไม่มีตังค์ เอ่อ ช่วงที่เราจะต้องใช้ตังค์ทำอย่างอื่นด้วยก็ นี่นะแตก เละตุ้มเป๊ะเลย นี่เห็นไหม หน้าจอ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย Android ก็อย่างนี้นะฮะ เพราะ ว่า มันจะเป็นต้องใช้นะฮะ ก็เครื่องเก่ามันมาแตกตก ตกกระแทกพื้นนะฮะ ตกตอนที่นั่งรถสองแถวอยู่ ตกลงไปบนพื้นถนนเนี่ยนะ พื้นลาดยางพื้นซีเมนต์เลยนะ พังเลย แล้วก็มาตกอีกรอบนึง ตอนอยู่สถานีรถไฟที่ลพบุรี หล่นนะก็หนักเข้าไปอีกทีนี้ หน้าจอเนี่ยสัมผัสอะไรก็ไม่ได้เลย ตอนนี้เอาซิมเอาอะไรออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะทำการยกโขยงข้อมูลที่อยู่ในตัวโทรศัพท์นะ ข้อมูลที่อยู่ในซิมเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเอาซิมออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเสียบในโน้ตบุ๊กก็คือจบ นะ แต่ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องเนี่ยต้อง ต้องใช้วิธี sync sync ออกมาจากตรงนี้นะฮะ โอ้ มันสัมผัสไม่ได้เลย เห็น เห็น เห็นไหมฮะเนี่ย กดอะไรก็ไม่ได้เลย เห็นไหมเนี่ย คือแบบ แบบนี่เห็นไหม กดไม่ขยับเลย บางทีก็ต้องวัดดวงเอา โอเค ได้มาแล้ว อ่ะ มาว่ากันใหม่ได้เครื่องใหม่แล้วฮะ ผม สวัสดีครับ นี่นะ มันเนี่ยนะ งมงมอยู่ โอ้โห โอ้โห นี่เห็นไหม แต่ไงเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย กดปุ่มอะไรก็ไม่มาเลยเนี่ย เพราะว่ามันมันก็ต้องวัดดวงอ่ะ คือบางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ แล้วบางทีถ้า แอปที่มันจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร ต้อง ต้องใช้กดการเข้ารหัสเนี่ย ถ้ากดเกินสามครั้งเนี่ย มันจะล็อก มันจะล็อกเลยใช้แอปไม่ได้ อย่างแอป แอปถอนเงิน แอปโอนเงินของเอ่อธนาคารอย่างเงี้ย ถ้ากดผิดสามครั้งนี่ แก้ไขไม่ได้ ลงแอปใหม่ก็ไม่ได้ ต้องไปติดต่อธนาคารเพื่อให้เขารีเซ็ตค่าให้อย่างเงี้ย มันเคยมีมาแล้วนะ นี่ฮะ มัน โอ้โห นี่ แล้วก็ โอ้โห แบบ <laughs> เอาง่ายๆว่ามันแตกแล้ว มันใช้ไม่ได้แล้ว มาเริ่มกันใหม่ที่เครื่องนี้นะฮะ ที่ เอ่อ ซี สามสิบ นะฮะ ก็ราคาก็ มันก็เทียบถ้าจะเรียกว่ามันตกรุ่นก็คงจะ เอ่อ ไม่ผิดนัก เพราะว่ารุ่นใหม่กำลังจะมา รุ่นนี้มันก็สเปคนี้ก็ สามพันสองร้อย เก้าสิบเก้า บาท ก็ตีว่าขาดบาทนี้ก็ สามพันสามร้อย อ่ะ <laughs> เอาละ ว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เจอกันใหม่กับ กล้องตัวใหม่นะ หวังว่าน่าจะดีกว่าเดิมครับผม สวัสดีครับ